สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผมที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่นะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูหน้างานนะครับ วันนี้ หลังจากเมื่อวานฝนตกนะครับ ฝนตก มาพอชุ่มๆนะครับ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ หน้างานวันนี้ก็จะ นี่เลยครับ เป็นสระโครงการนะครับ ลูกนี้ กว้างที่ 65 เมตรนะครับ กว้าง 65 เมตร โทษทีครับ กว้าง 25 เมตร ยาว 65 เมตรนะครับ เป็นโครงการทฤษฎีใหม่นะครับ หลังจากที่เราขุด ลูกที่ผ่านมานะครับ เสร็จ ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ ลูกที่ผ่านมาอยู่ทางโน้นนะครับ เสร็จ ลูกนั้นเป็น โครงการตัวนี้นะครับ เป็นลูกแรกของประเทศไทยนะครับ ขุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้ายมาขุดลูกนี้นะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ก็มีท่านปลัดกระทรวงนะครับ ก็มาตามคณะทีมงานมานะครับ มาตรวจ มาดูสระโครงการนะครับ เป็นลูกแรกของประเทศไทยนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ช่วยกันขุด2คันนะครับ นี่เลยนะครับรุ่น10นี่ของชายใหญ่นะครับ ของเซแม็ก โอ้โห เป็นเบิร์ม2ชั้นนะครับ ใช้รถแมคโครทอยอย่างเดียวเลยนะครับ จริงๆผม ครั้งแรกผมว่าจะ ขุดไปชั้นหนึ่งแล้วก็ไส้ในว่าจะเอารถดั้มมาทอยออกนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ เพราะ มันเปียกครับน้ำ มันออกเยอะ ถ้ารถดั้มมาทอยนี่โอ้ติดกระบะแน่ๆเลยครับ แค่ดินตายเลยครับ มือไม้ พองหมดนะครับ นี่นะครับ ป๋าเตรียมถังน้ำมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมันกันนะครับ เช้าก็ดูเช็ครถนะครับ เช็ครถ เช็ครถให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะบีดูน้ำน้ำมันเครื่องครับ อย่าชะล่าใจนะครับ ถึงรถจะใหม่นะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คิดคาดฝันมาก็ได้นะครับ ต้องดูนะครับ เสียเวลาไม่เยอะแล้วครับ นิดเดียวเองครับ ยอมเสียเวลานิดนึง ดีกว่าไปเสียเยอะครับ น่าจะเสียเงินเสียทองอีกนะครับ ต้องซ่อมใหม่ทำใหม่ มันก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมหรอกครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าไส้ในเจาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึง slope เก็บแนวข้างนะครับ แล้วก็แต่งขอบนะครับ น่าจะครึ่งวันนะครับ น่าจะจบลูกนี้นะครับ ดินน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคิวนะครับ แต่ดินสวยมากเลยครับ แถวนี้นี่ถ้ามีบ่อดินเนี่ย โอ้โห มีชาวบ้านมาถามซื้อดินเพียบเลยนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาดินออกไปข้างนอกได้นะครับ เราต้องสืบหาเจ้าของบ่อดินสักหน่อยนะครับ เผื่อมีใครเขาให้ดินนะครับ โอ้ย ต้องมัดขนาดนั้นเลยบ่ ป๋า ต้องมัดปานนั้นเลยบ่ ฮะ บ่ ผมบ่เคยมัดจักเทื่อเลยดิ เติมน้ำมันกันครับ นี่นะครับ ขอบบ่อที่เราขุดเสร็จไปแล้วนะครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆกันครับ คนละเจ้าใช่ไหม
ครับพี่กับน้องกัน
พี่กับน้อง
อันนี้ของพี่ไซนั่นของน้องไซ
อ๋อ นี่นะครับ ถึงแล้วครับผม สวัสดีครับผม
เท่าไหร่
เอาถังละ 5,000
5,000
ครับผม
95 B7ครับ
ฮะ
95หรือ B7
B7
B7 ครับ
ครับผม ถังละ 5,000 4 ถังเป็น 20,000 นะครับ ปั๊มสี่หัว นี่ผมเข้าซอยนี่เมื่อกี้นี่
ครับ ว่าไปผู้นี้ไปนี่เขา โทษไป
เพราะเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ผมเข้าซอยนี่
ว่าเขาซอยนี่
ครับครับ
ตรงรูปก็นั่นแหละ ถ้าเขาถึงสามแยกไปเลี้ยวขวา
ครับ
เลี้ยวขวาไง
นี่นะครับโลตัส สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่ หนองไทรนะครับเนี่ยเราขุดอยู่ข้างหลังนะครับหลังโลตัสนะครับ ดีเซล 26.85 บาท โอ้น้ำมันก็ขึ้นนะครับ รัฐบาลไม่มีตังค์แล้วครับ ต้องมาเอากับภาษีนี่แหละครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ